สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอลรายการเก่าแก่ที่สุดของเกาะอังกฤษจะระเบิดแข้งขึ้นแล้วนะครับในวันเสาร์ที่1มีนาคมนะครับเริ่มเวลาตี 3นะครับ รอบนี้เป็นรอบที่5นะครับแหม ฝ่าดงรอบ4มากันอย่างจ้าละหวั่นเลยนะครับ ส่วนมากทีมใหญ่ๆเขาไม่เอาตัวจริงลงนะครับเอาตัวสำรองลงตัวเยาวชนลงนะครับแล้วก็ตกรอบไปพอสมควรนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีลิเวอร์พูลนะครับที่ตกรอบไปในฟุตบอล ถ้วยเก่าแก่ที่สุดของเกาะอังกฤษนะครับ เนื่องจากว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าผ่านเข้ารอบได้เหล่านี้นะครับจะเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นเพชรเม็ดงามเลยอย่างเทนอาร์โนอย่างเงี้ยเคอร์ติสโจนอย่างเงี้ยนะครับ ต้องผ่านให้ได้ครับถ้าผ่านไม่ได้ก็ตกรอบไปอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของทีมใหญ่ๆที่เขาทำกันอย่างนั้นมาตั้งแต่ แอดมินเป็นเด็กแหละเห็นก็เห็นอย่างเงี้ยแหละ เรามาดูนะครับคู่แรกนะครับคู่แรกแอสตันวิลล่านะครับตี 3นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับวันศุกร์ทำงานมาก็ตี 3นะครับ พบกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับคู่นี้ไม่น่ามีอะไรครับแอสตันวิลล่าน่าจะผ่านได้คาร์ดิฟซิตี้เนี่ยอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ อยู่ก็ไม่ได้ฟอร์มปังอะไรมากมายนะครับก็ น่าจะผ่านได้แอสตันวิลล่าไม่แน่ใจว่านักเตะเนี่ย จะพร้อมหรือเปล่านะครับเพราะว่า กรำศึกเหลือเกินนะครับทั้งแอสตันวิลล่าทั้งแมนยูทั้งอะไรโอ้โหกรำศึกน่าดูเลยดังนั้นติดตามรับชมกันนะครับผม คู่ที่2นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะแชมป์เก่าเลยนะครับเนี่ยจะคิกออฟกันกับฟูแล่มเนี่ย เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้งคู่เลยครับ วันอาทิตย์ที่2นะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟอร์มไม่ปังเท่าไหร่นะครับฟอร์มไม่ปังและมีข่าวแว่วๆมาว่าจะ นู่นนี่นั่นกับอูรูเบนอมรินเดี๋ยวติดตามข่าวไปเรื่อยๆนะครับแอดมินถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับของฟุตบอลนะครับของโลกฟุตบอลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงครับ เป็นเรื่องปกติมาก คู่ต่อไปนะครับคู่ที่3ตรงกับวันอังคารด้วยฮะแอดมินไม่ได้เรียงวันเวลานะครับ ก็จับใส่ไปประมาณนี้แหละฮะก็ มันเตะในช่วงเดียวกันนี่แหละ วันอังคารที่4มีนาคมนะก็วันจันทร์ทำงานมาก็ ตี 2:30มันก็ขึ้นต่อวันอังคารนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ พบกับอิปสวิชนะครับตอนนี้ก็พรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับต้องมีทีมใดทีมหนึ่งตกรอบนะครับ แมนยูกับฟูลแลมเหมือนกันเราต้องมีทีมใดทีมหนึ่งตกรอบนะครับ เสมอต่อเวลาเสร็จยิงจุดโทษเลยครับไม่มีเวลาที่จะว่าไปรีแมตช์แน่นอน ด้วย สถานการณ์ โลกฟุตบอลสมัยใหม่แล้ว จบในแมตช์เดียวเลย คริสตัลพาเลสนะครับพบกับมิลวอลนะครับ 19.15 วันเสาร์ที่1นะครับเป็นเวลาปกตินะครับคริสตัลพาเลสไม่น่าจะติดขัดอะไรน่าจะเอาชนะมิลวอลได้นะครับ ไปวันอาทิตย์นะครับเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ พรีเมียร์ลีกเจอกันนะครับนิวคาสเซิลนะครับต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับนิวคาสเซิลนี่โอ้โห เข้ารอบลึกๆทั้งFA Cup แล้วก็เข้ารอบชิงคาราบาวคัพเลยครับก็มาลุ้น FA Cup อีกว่าจะผ่านไบรตันได้หรือไม่เนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับนิวคาสเซิลนี่เพราะว่า บางวันเล่นดีก็ดีใจหายคว่ำชาวบ้านชาวช่องกันแบบสบายเลยวันไหนที่ออกอ่าวออกทะเลเนี่ยยัง เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันนอกคาบ้านเลยอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับนี่เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของไบรตันไม่ง่ายครับ คู่ต่อไปบอร์นมัธนะครับ 4 ทุ่มนะครับของวันที่1นะครับ วันที่1วันเสาร์ที่1มีนาคมต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าครับวูฟแฮมตันนะครับ ไม่น่าจะ เป็นงานยากเท่าไหร่พบกับวูฟนะครับถึงแม้ว่าวูฟเนี่ย ดูฟอร์มกับลิเวอร์พูลแล้วโอ้โหสุดๆว่างั้นเถอะแต่ว่าเจอบอร์นมัธคนละเรื่องกันนะครับบอร์นมัธเนี่ย บอลคุมจังหวะได้ดีแล้วก็ pressing ได้ดีนะครับดังนั้นวูฟไม่น่าหลุดมือได้นะครับ น่าจะผ่านวูฟได้ คู่ต่อไปเป็นการพบกันของ The Championship นะครับหรือ League 2 นะครับ 19.15 เวลาแล้วคู่อย่างเงี้ยมาเอาไว้ ไอ้นี่เลยอ่ะ 19.15 อย่างเงี้ย คู่เด็ดๆอย่างเงี้ย พักพวกรอบไปไว้ตี 2หรือเที่ยงคืน5 ทุ่มอะไรประมาณนี้เนี่ยโอ้โหเพชรตันนอร์เดนพบกับเบอร์ลี่เบอร์ลี่ไม่ขี้เหร่นะครับเบอร์ลี่เนี่ย ลุ้นที่จะขึ้นพรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนเพชรตันนอร์เดนอยู่กลางตารางของ The Championship นะครับ ก็ติดตามรับชมใครจะผ่านเข้ารอบที่6ได้หรือรอบ8ได้ครับ คู่สุดท้ายครับเที่ยงคืนตรงกับวันอาทิตย์ที่2มีนาคมแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้านะครับเพิ่งตกรอบ UCL มาหมาดๆนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของพีมัดผู้ที่คว่ำลิเวอร์พูลได้จะมาคว่ำแมนซีอีกหรือเปล่าติดตามรับชมนะครับผมนี่คือรอบที่5ของฟุตบอล FA ครับ ถ้วยเก่าแก่ที่สุดของเกาะอังกฤษนะครับผมติดตามไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ